เย้ เรามาอยู่ใน Live@G นะครับกับคุยและรุจนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ครับแฟนคลับหลวงพี่โตโน่ครับอย่าได้ลุกไปไหนครับ
ครับผม หลวงพี่เลยทีเดียว
จริงๆเขาเป็นหลวงพี่อยู่ตอนนี้เราต้องให้เกียรติเขานะฮะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะเขาก็ปล่อยนะครับ
ครับ
เป็น MV นะฮะที่เราจะมา premiere กันนะครับเป็นซิงเกิลที่2นะครับของอัลบั้มของเขานะฮะชื่อเพลงว่า
อัลบั้ม ครับ
หยุด
จะหยุดเวลาได้ไหม
จะหยุดเวลาได้ไหม
นะครับเป็นไรครับรุจครับ
ผมก็นึกว่าพี่คุยจะพูดผิดบ้างนะฮะโอ้โหเอ้ยนะ
อ๋อรอจังหวะอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นซิงเกิลที่2ในอัลบั้มของ Tono and the Dust นะฮะคราวนี้เป็นเพลงช้าๆแบบซึ้งๆบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามีภาพนะครับโตโน่เขาจะพูดถึงเพลงนี้นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างไปชมภาพจากโตโน่ครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเพลงนี้นี่มีที่มาที่ไปนะจะหยุดเวลาได้ไหมเป็นเพลงที่โตโน่แบบอยากจะทำเพื่อให้น้องแฟนคลับด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเอาละอย่าเสียเวลาเลยรุจ
ครับเรา
พี่ว่าตอนนี้เนี่ยประชาชีทั่วประเทศไทยอยากจะดูโตโน่ and the Dust เพลงนี้เต็มๆแล้วครับให้รุจส่งเลยครับเต็มๆครับ
ครับผม ครับ
เชิญครับรุจครับ
จริงๆแล้วเพลงนี้นะครับมีทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราไปชมเวอร์ชันนี้กันก่อนครับกับเพลงที่ชื่อว่า
จะหยุดเวลาได้ไหมที่แรกในจักรวาลครับ
Yes